ตามคำเรียกร้องอีกครั้งค่ะ ผัดซีอิ๊ว เส้นใหญ่ใส่หมูนุ่มนะคะ เราก็ตั้งกระทะใส่กระเทียมมาฉบับแบบไวๆเลยค่ะ แล้วก็เอาหมูนุ่มที่ เราหมักไว้แล้วนะคะ เอาไปผัดกับกระเทียมกับน้ำมันให้หอม ให้สุกพอดีพอดี ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูสุกนะ พอหมูสุกพอดีพอดีเราจะใส่ไข่เลยค่ะ ไข่นี่เราอย่าคนให้มันเป็นจนเละนะคะ เราค่อยๆยีให้มันแบบ ไม่ต้องเละมาก ให้มันเป็น ไม่ถึงกับเละให้มันเป็นเส้นๆหน่อยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ให้ไข่กับหมูเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะ เดี๋ยวคนอีกหน่อยค่ะ ให้มันแห้งๆนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลานานหน่อย ให้หมูกับไข่แห้งนะคะ แล้วก็เราใส่คะน้าก่อนเลยค่ะ ใส่คะน้า แล้วก็คลุกให้เข้ากัน เมนูวันหยุดนะคะ เด็กๆชอบ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมูนุ่มค่ะ เสร็จแล้วเราใส่เส้นเลยนะคะ เส้นนี้เราก็มายีให้มันหลุดออกจากกันก่อนนะคะ ยีให้มันหลุดออกจากกัน แล้วที่ขาดไม่ได้ก็ซีอิ๊วดำค่ะ ผัดซีอิ๊วต้องมีซีอิ๊วดำ ตามด้วยน้ำมันหอยหน่อยนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ตามด้วยผงชูรส เหมือนเดิมค่ะ ใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ น้ำตาลนะคะ ขาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง ซอสภูเขานะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็อีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะคะทำเองที่บ้านได้ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายค่ะ ก็ปรุงตามรสที่เราชอบ ก็คนให้เข้ากันนะคะ ผัดให้แห้งๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูวันหยุดของเด็กๆนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากเอามา ให้ชมกันนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปที่ผ่านมาทุกๆคลิปที่เข้ามาให้กำลังใจก็ผ่านเข้ามาชมก็อย่าลืมกดให้กำลังใจกันหน่อยค่ะ กดติดตามคอมเมนต์ได้นะคะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปค่ะ ผัดซีอิ๊วหมูเด้งนะคะ เอ้ยผัดซีอิ๊วหมูนุ่ม เราก็ชิมเอานะคะ เราชอบรสไหนเราก็ชิมเอา ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ